ลีโอเขามาบ่อยอยู่ค่ะคุณแม่ น้องเขาบอกว่าอยากจะมาทุกวัน ถ้าวันไหนเขาว่าง ลีโอน่ารักใช่นะคะ น้องเขาเรียบร้อยด้วย น้อง มาทุกวันค่ะคุณแม่ ถ้าเขาไม่ได้ไปไหน อยู่นี่อย่างน้อยก็ได้ค่ากับข้าวแต่ละวันเนาะ ก็ได้อยู่นะ ได้ เราให้แม่ให้ด้วย ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้อาหารกลับไปให้น้องช้างที่บ้านอีก ลีโอก็มีช้างอยู่2เชือก มีไทยๆด้วย บางทีเราก็สงสารเขาแม่ บางคนเขาไม่ได้ไลฟ์สดอย่างภูพานอย่างคุณตาเลี้ยงวัว อย่างคุณตาเลี้ยงวัว อย่างคุณตาแสน คุณตาอะไรนะเมื่อกี้คุณตาสมบูรณ์แม่จะอดให้ไม่ได้บ่ บางเขาไม่ได้ไลฟ์สดเขาก็ไม่มีรายได้เนาะบางบ้าน เอาอย่างเนี้ยเขามา เขาก็เสียสละเวลามา เราก็ได้ขายของ เหมือนเป็นการพึ่งกันช่วยเหลือกัน ครับผมพรุ่งนี้มาใหม่นะลูก พรุ่งนี้มาไหมแม่ถามมาครับครับผมขอบคุณครับขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะน้องกลับบ้านแล้วเราก็ไปส่งออเดอร์นะคะ ใช่ค่ะคุณแม่เราช่วยเหลือกัน อย่างน้อยทุกคนก็มีรายได้อยู่ได้เขามาเขาก็มีรายได้เอาแก้วไปหนึ่งลูกเอากลับบ้านไปหนึ่งคุณแม่แอร์กราบขอบพระคุณค่ะแม่
แก้วมันแก้ว
เอาย่าไปฝากที่บ้านอีกนะคะมาค่ะคุณแม่จ๋า อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนน้องนะคะ เอาย่ากี่มัดจ้าแม่ มันแก้วมีทุกละมาย่า15 มัดด้วยลูกเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะบ้านไม่ไกลอยู่บ้านเรานี่แหละหมู่บ้านช้างเรานี่แหละ
15 มัดอีก
กราบขอบพระคุณคุณแม่แอร์คุณแม่สุวรรณันท์เมตตาให้หนุ่มลีโอนะคะเสบียงกลับบ้านนะคะกราบขอบพระคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
รอบช่องเนาะ ไปฝากไทย
เอาไปฝากไทยๆนะคะน้องมีน้องด้วยนะคะไทยๆช้างงาตัวเล็กนะคะคุณแม่ย่า15
นี่น้องไทยงามเหมือนกัน
มัดเย่ๆนะคะย่าเหลือ285หนุ่มภูพานก็จะกลับแล้วขอบคุณค่ะลูกพรุ่งนี้เจอกันใหม่ลูกครับผมนะคะ ปูเอาอะไรอีกปู <laughs> ตาใหญ่ตาใหญ่
ใหญ่ครับ
ตาใหญ่มารายงานตัวตาใหญ่มาเข้ากะเย็น
เราการเย็น6 โมง
เดี๋ยวมานะตาใหญ่ไปส่งออเดอร์ก่อน
แล้วเด็กๆไม่ไปไล่แล้ววันนี้
เด็กๆไปไหนเด็กๆไลฟ์อยู่นี่วะ อ๋อปู่เดี๋ยวให้เด็กๆมาไลฟ์ ใครอยากอยู่กับปู่ก็อยู่ช่องแดงเด้อภูพานไม่มีช่องค่ะคุณแม่นี้น้องไม่มีช่องน้องเมื่อก่อนอยู่ น้องเลี้ยงวัวเนาะไปเลี้ยงวัวทุกวัน ทีนี้พอว่าอยู่นี่ได้หญ้าได้อาหารน้องก็มานะคะคุณแม่น้องเลี้ยงวัวปกติน้องเลี้ยงวัว
ไอ้คืนก็15 มัดคืน
น้องไม่ใช่คนบ้านนี้แต่ว่าน้องมาอยู่กับยายพ่อแม่พ่อหรือแม่หนูเสียพ่อเสียบอก
ไอ้รอบสอง พอเสียแมว
อ๋อแม่ผัวใหม่ <laughs> พ่อเสียแม่ผัวใหม่นะคะน้องก็เลยมาอาศัยอยู่กับยายนะคะคุณแม่ปกติน้องจะไปเลี้ยงวัว แล้วก็ช่วยเลี้ยงภูพานภูพานเขาก็เป็นช้างไม่มีช่อง ปกตินี่แหละให้ภูพาน100เย้เอามาค่ะคุณแม่เอ็นดูเด็กๆได้นะคะ2คนนั้นนะคะบ้านแดงเดี๋ยวเธอฉันที เอาฝากบ้านแดงอยู่นี่นะปู่เนาะ หนูได้101อีกนะคะคุณแม่นี้ท่านไหนจะเมตตาเด็กๆ2คนนั้นก็ได้นะคะแม่ เด็กๆลีโอนะคะลีโอฝั่งโน้นเดี๋ยวถ่ายก่อนลูกไม่ใช่ถ่ายหนูนี่แหละ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่นี่เมตตาให้น้องภูพานเพิ่มเติมนะคะรวยๆนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ ครับผม
อ่า
<laughs> โดนเทตลอด ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ บ้านแดงคือนะคะ YouTube โอ้ นั่นแหละเดี๋ยวจะปู่จะมากี่โมงจะเอาบ้านแดงไว้นี่ ไม่เดี๋ยวมาแล้วมีออเดอร์ไม่กี่บ้าน ไม่มีเด็กๆพูดให้เขาไปดูกีฬากันหมด
เอา ไปแล้วไปแล้ว
ขอบพระคุณคุณแม่นะคะพังป๋องแป๋งแม่เป่าเป้าจ้าแม่ แต่วันนี้ไม่ได้เปิดตอนนี้ไม่ได้เปิด <laughs>
กี่พื้นก็ไป
เดี๋ยวเปิดตอนเย็นๆนะโดนเทเรายังดีกว่าโดนเทกลางแดด แม่มิวโดนเทตลอด
ใครจะฝากไปให้แม่แล้วฝากได้นะครับ
ไปป้อนยายแหลวก่อนแป๊บนึงลืม
สงสารเขานั่นยกพวงอยู่
ไหนยายแหลวภูพาน หนูไปป้อนภูพานไปลูกเอาไปป้อนยายแหลวไป
แม่แล้วครับ
ลืมไปเลย
มัด
ของยายแหลว15 มัด15 มัด
ให้ลีโอขอไปให้ก็ได้ลีโอ
ลีโอเดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วย